ตรงนี้ลูก มาลดตรงนี้ให้มันเสร็จ
แล้วตึง
ไปลดตรงไหนจ๊ะ ต้นมะละกอนะหนู ไหนต้นหม่อนลูกต้นหม่อนอยู่ไหน
อยู่นี่ มันหาไปไหนนะ
มันยังไม่มีลูก
มันมีหนอนด้วยนะหนอนดิบดิบ
<laughs>
ว่า อันนี้ ที่ไง เดี๋ยวพี่ตัดเองนะ
ตัดตรงท่อออกด้วยนะ
แม่
เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก เดี๋ยวพี่ตักเองนะ เอาไม่เยอะนะลูกนะ เดี๋ยวหนูหิ้วไม่ไหว พอแล้วพอแล้วค่ะ ยกขึ้นมาระวังหัว
มันหนัก
มันหนักไหมลูก เทออก เทน้ำออกใหม่ถ้ามันหนักอะ่ะ โอเค พอพอพอ ไหนมันนิดเดียว ไหนลูก
นี่
อีหนูไปไหวไหม
ไม่ไหว
อ้าว
นี่ดู นี่ดู เดี๋ยวพี่บอกตรงนี้นะ
เดี๋ยวสิลูก พอก่อนเนาะ
มันก็หมด นานนานก็หมด